อย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้ได้เดินมาโอ้โหเขาเรียกว่าอยู่ที่พรหมนิมิตครับ วันนี้การถ่ายทำเราคือวันอาทิตย์ เพราะว่าร้านนี้เปิดแล้วทุกวันนะครับ8โมงครึ่งจนถึง6โมงเย็น7วันไม่มีหยุดครับ ซึ่งวันนี้ตามที่สัญญาไว้จะได้สัมภาษณ์กับคุณโต้งกนกเทพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โต้งพรหมนิมิตนะฮะ
จ้า
ก็พี่โต้งครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาถ่ายรายการประจำปีนะครับอัปเดตผลงานต่างๆ
อือฮึ
เพราะว่าทางร้านเนี่ยพัฒนาแบบไม่หยุดยั้งทั้งบุคลากรฝีมือการทำงาน
ใช่
การพ่นสีที่แปลกรูปแบบต่างๆ รวมถึงการสั่งยางที่ราคาถูกขึ้น
ใช่
อะไรอีกมากมายที่ทางร้านมีบริการ
ฮะ โอ้โหตอนนี้ก็ สี
ครับ
สีประหลาดๆสีโครเมียมเยอะแยะตอนนี้แล้วก็สี
ครับ ฮะ
อโนไดซ์
ครับ
เมื่อก่อนคือต้องรอแบบทำยากๆตอนนี้ มีวิธีการทำให้มันง่ายขึ้นดูคล้ายๆอโนไดซ์
เร็ว วันเดียวได้เลย
มันเดียวได้เลยฮะเดี๋ยวนี้
นี่ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยและเจาะลึกกันครับ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมที่อาจจะเพิ่งเคยเห็นเทปนี้ หรือว่าติดตามกันใน Facebook แบบนี้หรือทาง YouTube นะครับ ต้องบอกว่าทางพรหมนิมิตเปิดมาทั้งหมดกี่ปีครับ
ถึงตอนนี้50 ปีฮะ
50 ปี
ตั้งแต่รุ่นพ่อเลย
โอ้นี่อายุเท่าพี่โต้งก็เปล่า
นะ โอ้มากกว่านั้นน่ะ
โดยอยากจะเด็กอยากจะเด็กอ๋อตอนนี้30
ตอนนี้ 20
กว่า
20แล้ว
เพิ่ง20 ดีๆครับ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า 50 ปีกับประสบการณ์มาตั้งแต่ร้านเปลี่ยนยาง
ใช่
ปะยาง
จนมาเป็นซ่อมแม็ก
จนถึงทุกวันนี้ซ่อมล้อแม็กด้วยเครื่องนะฮะ
ฮะ
CNC นะครับ
ฮะ
หรือว่าการ custom มือ หรือการพ่นสีด้วยเทคโนโลยีสีที่โอ้โหกว่าจะหามาได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับ
อืมเลือดตาแทบกระเด็น
ครับ ตอนนี้เนี่ยเครื่องดัดแม็กหรือว่าซ่อมล้อแม็กเรามีแบบไหนบ้างครับ
ครับ ตอนนี้เป็นไฮดรอลิกเป็นทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมด
ครับ
เครื่องดัดแม็กก็จะเป็นไฮดรอลิกเป็นไฮดรอลิก auto แล้วเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว
ตามคุณผู้ชมเนี่ยที่เห็นภาพตอนนี้นะฮะอย่างที่เราพูดกันอยู่นะครับ
ดันขึ้นไปได้เลย ครับ
เป็นเครื่องเลยทุกอย่าง
ทุกอย่างเป็นเครื่องหมดฮะ
และถ้าล้อเนี่ยเดี๋ยวนี้คนมีปัญหาเยอะมากคือไปเบียดขอบฟุตบาทที่เป็นรอยมาที่เราคุยกันตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว 6 ปีที่แล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงฮะ
มันก็ยังเจ๋งอยู่ฮะเครื่องผมเป็นเครื่องอาร์กอนเชื่อมเนื้อ
ง่ายไหมง่ายไหม ครับ
CNC กึงออกแต่งให้เรียบร้อยได้หมด
ครับ ไม่ต้องมีอะไรใช้มือคนให้เหมือนสมัยก่อนแล้วที่ต้องโหแบกเครื่องเองอะไร
ครับ
เราเห็นกันตั้งแต่ยุคแรกเมื่อ
เดี๋ยวนี้ ใช่ฮะ
15 ปีที่แล้ว
ครับ
เทคโนโลยีทุกวันนี้พัฒนา
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแบบมายืนปั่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 นให้มันเมื่อยแล้ว
อืม
กดปุ่ม
ทีเดียวจบ
ครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถสบายใจได้ เพราะว่าเนื้อแม็กที่เราจัดการออกไปเนี่ยเป็นไมครอน
ใช่ฮะน้อยมาก
ครับคุณมองไม่เห็นหรือน้ำหนักไม่ได้แตกต่างเลย แต่ล้อคุณใหม่เหมือนได้ล้อใหม่เลย
ครับ ใช่ครับใช่
นะครับอันนี้ต้องเรียนตรงๆ เพราะว่าเราทำกันมาเยอะ แล้วก็เห็นลูกค้าที่นี่โทษนะฮะซุปเปอร์คาร์เยอะมาก
ฮะ ใช่ครับแต่ไม่ได้ยิงนะรถธรรมดาทำหมดนะ
ครับ ทุกยี่ห้อ รถธรรมดาก็ทำอะไรก็ทำได้หมด
ครับ
แต่ต้องบอกว่าซุปเปอร์คาร์มารายวัน ไม่มียี่ห้อไหนที่ไม่เคยเจอนะ บอกแล้วเจอครบทุกยี่ห้อ
โอ้ย ยังไม่ ครบแล้วครับครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้ว
มีถ่ายรูปไว้เยอะนะฮะ ก็ดูได้ทางอินสตาแกรมนะฮะ @promnimit นะครับ
ครับ
หรือว่าทาง Facebook ก็ได้ คุยกันต่อพี่ต้องครับ นอกจากดัดล้อซ่อมขอบล้อ เทคโนโลยีใหม่ของเราคือยิงทราย powder coating ที่มีมานานแล้ว อันนี้พูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
ครับมันก็ยังตอนนี้ เนี่ย มันก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดอยู่
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใหม่กว่านี้เลยแม้กระทั่งโรงงานผลิตแม็กนะตอนนี้
ครับ
ก็ยังใช้เทคโนโลยีไอ้เทคโนโลยีอันนี้อยู่
อืม
ผมว่ามันยังได้อีกนาน
การยิงทรายก็มีเครื่องยิงทราย
ใช่ของผมเป็น auto หมด
ไม่ใช่มานั่งแบบมีผ้าคลุมนะ
ไม่มานั่งแล้วไม่หมดไม่มี
อันนี้คือยกเข้าไปปิดกดปุ่มเพื่อ
กดปุ่ม แล้วเครื่องยิงทรายเนี่ยที่ของเราใช้เนี่ยดีไซน์มาสำหรับล้อแม็กโดยตรงไม่ใช่เป็นเครื่องแบบเฮ้ยใช้ได้สารพัดประโยชน์แล้วมา
ครับ เอาไปพ่นมอไซค์มาโน
ไม่ใช่ฮะของผมนี่ออกแบบเพื่อล้อแม็กโดยตรง
เพื่อล้อแม็กโดยตรงฉะนั้นทุกมุมทุกองศาทุกแกนทุกหัวฉีด
ครับ
หรือว่าทุกการหมุน
โดน
ล้อแม็กก็จะโดนหมด
ใช่ครับ
นะครับ คือจะเคลียร์หน้าให้เป็นยิงทรายเลย
เป็นล้อเหมือนเพิ่งหล่อออกมาใหม่ๆเลย
แต่วัสดุอื่นถ้าลูกค้า เช่นพวก part มอเตอร์ไซค์หรืออะไรอย่างนี้
ผมก็มีเครื่องที่จะดูแลได้ฮะพวก part มาก็ยิงได้
อ๋อ ก็มีเครื่อง ยิงได้เช่นกัน
ครับผม
ล้อแม็กก็สำหรับล้อแม็ก เครื่องอย่างอื่นก็เครื่องอย่างอื่น
ใช่ครับ
และเรื่องของ powder coating นะครับหรือว่าการ
ครับ
powder coating ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ
สีฝุ่นฮะ
สีฝุ่น
ครับผม
ที่เป็นสีดำที่บอกโหปิดแบบเนี้ยบๆหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
มันจะของผมสีฝุ่นเนี่ย
ครับ
จะไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
คนอื่นอย่างโรงงานผลิตแม็กเนี่ยเขาจะมีสีเดียวเป็นสีเทาแต่ของผมผมมีสีเทาดำขาว
อืม ฮะเดี๋ยวก่อน
สามแผนกเลย
powder coating เนี่ยที่พวกฮาร์เลย์ชอบทำกันนะฮะที่ต้องส่งบางทีส่งไป powder coating ถึงเชียงใหม่ลำพูนหรือที่ต่างๆสมัยก่อนนะผมพูดถึงว่า8-10
ครับ
ปีที่แล้วทุกวันนี้ powder coating ที่เกาะยึดทนนานเนี่ยมีหลายสีแล้วเหรอ
ครับ ผมก็เขามีหลายสีฮะจริงๆมีหลายสีมากเลยเพียงแต่ว่าการของผมเนี่ยมันเป็นสเกลใหญ่
ครับ
เพราะการเปลี่ยนสีอะไรเนี่ยจะยุ่งยาก
อืม
ของผมเหมือนโรงงานแล้วไงครับ
ครับ
ดังนั้นโดยอย่างโรงงานล้อแม็กเนี่ยมันก็จะเอาเป็นสีเทาอย่างเดียว
ครับ
แต่ของผมเนี่ยมีสีขาวเพิ่มมาแล้วก็สีดำสีดำเนี่ยเพื่อไว้ใช้เป็นสี
ครับ
super black
อ๋อ
สีขาวเนี่ยสำหรับรถลูกค้าที่เป็นสีขาว
ครับ
ล้อสีขาวแล้วต้องการจะแบบเฮ้ยบางทีหินดีดปุ๊บเอ้า
ครับ
มันถลอกแต่ผิวบนแต่ข้างในก็ยังขาวอยู่
ต้องบอกว่าเลยต้องถามว่าโอ้โห powder coating เนี่ยล้อแม็กที่นี่ทุกล้อที่ทำออกไปหรือทุกล้อที่ทำสีเนี่ยจะ powder coating ก่อนทำสี
ถูกต้องครับ
เพื่อการติดทนที่ยาวนาน
ครับนั่นน่ะเป็นเหตุทำให้ทางร้านอาจจะมีราคาดูว่าสูงกว่าคนอื่นแต่เราทำเยอะกว่าเยอะ
ครับ อืม
คือถ้าเกิดเราทำอย่างร้านอื่นที่ถูกๆเนี่ย
ครับ
ผมกำไรเยอะกว่าครับ
เออก็คือคุณก็เอาเขาเรียกว่าอะไรอีพ็อกซี่พอก
กระดาษทรายคัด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 
สีโป๊รูปๆแล้วก็พ่นสีเลย
นั่นก็จบแต่ของผมไม่ใช่ผมต้องลอกซึ่งขั้นตอนในการลอกเนี่ยและก็เตรียมพื้นขึ้นมาใหม่เนี่ย
อืม ครับ ครับ
อาจจะสูงกว่าเขาพ่นทั้งหมดอีกฮะ
อืม อันนี้เป็นเหตุผลที่ดีคุณผู้ชมต้องคิดตามด้วยนะฮะไม่ใช่เอาถูกไว้ก่อนแล้วก็คุณภาพการันตีไม่ถึงปีนะครับอันนี้เวลาเราทำไปเรามี
นั่นแหละ ครับ
warranty
มีวันตีครับ
ยาวอยู่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่า
ครับผม
powder coating เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีหลายสีแล้ว
ครับ
part มอเตอร์ไซค์พวกนี้ฮาร์เลย์หรือว่าบิ๊กไบค์ก็สามารถทำได้
เดี๋ยวนี้ใช่เดี๋ยวนี้ part มอเตอร์ไซค์ part รถยนต์เดี๋ยวนี้มาบ่อยฮะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างแม้กระทั่ง part รถยนต์ที่เป็นโครเมียมเนี่ย
อ่า
ไม่มีปัญญาพ่น
ใช่มันชอบลอกบางทีเราต้องไปส่งโรงชุบแล้วโรงชุบนี่คิวนานมากผมต้องบอกตั้งแต่สมัยก่อนที่ทำรถกันมาชุบล้อแม็กเนี่ย
ครับ ก็รอกันอ่วมเลย
เป็นเดือน
แล้วยิ่งถ้าเกิดสมมติเป็น part อย่างเช่นขอบกระจกข้างที่เป็นพลาสติกลงชุบไม่ชุบให้จำนวนน้อย
ครับครับครับ นั่นคือพวกรถเรโทรหรือว่าพวกรถโบราณพวก
ครับ
KE 70พวกดัตสันพวกอะไรพวกนี้พวกไอเขาเรียกว่า
ครับ ลงชุบมันไม่อยากทำถ้าเกิดแบบชิ้นงานผุชิ้นงานมันเน่ามาแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ของผมมันทำได้เราเป็นสีฟูเราเป็นระบบพ่น
อืม
มีการโป๊เติมเนื้อเติมอะไรกันได้
อ๋อ
ข้อดีของระบบพ่น
ครับ
มันดีตรงนั้นนะฮะสามารถพ่นกับชิ้นงานได้
ครับ
แม้กระทั่งไม้เรายังเคยใช้พ่นมาแล้วเลย
พ่นอะไร
พ่นไม้เป็นโครเมียมกิ่งไม้เนี่ยครับ
เดี๋ยวอันนี้เราจะเจาะกันเรื่อง powder coating เนี่ยเราเรียบร้อยไปแล้วมีหลายสีอะไรก็ตาม
ครับ ครับผม
นี่นอกเรื่องนิดหนึ่งฮะสมัยก่อนมันจะมีรถเรโทรเรียกว่ารุ่นช้างอะไรฮะ
ช้างเหยียบ
ไม่ใช่ช้างใช่ไหมฮะ
เอาท้าย
อ๋อช้างเหยียบครับผม
โอ้ไม่ไหวมั้ง
อ๋อเรื่องนะฮะคุณ
อ๋อ
ครับต้องบอกว่านอกจากนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่เกี่ยวกับรถเช่นไม่เกี่ยวกับล้ออะไรเงี้ยก็พ่น
ก็เคยมีกระทั่งแบบก๊อกน้ำจากพ่นให้สวยๆก็เคยมาพ่นแล้ว
ครับ อืม
แม้กระทั่ง ตะแกรงหลอดโคมไฟก็มาให้พ่นแล้วหนักที่สุดแก้ว
ครับ พ่นเพื่อความหมาย
แก้วเพื่อที่จะให้เป็นข้างบนเป็นสีทอง แล้วข้างล่างก็เป็นส่องแสงออกมาได้
เอาเป็นตัวโชว์เหรอหรือใช้งาน
เป็นใช้งานนะแก้วที่เป็นครอบหลอดไฟ ที่เป็น
อ๋อ
เป็นแก้วฮะ
โอเคโอเคที่อยู่อะไรเงี้ยเพื่อทำให้การเล่นเขาเรียก
นั่นนะฮะ
lighting นะฮะของสีใช่ไหมการเปลี่ยน
ฮะ ก็สวยครับ
อืม
ก็ทำกันอย่างนี้แล้ว
โอ้
ดังนั้นแบบชิ้นงานอะไรก็ได้มันสามารถพ่นได้
ครับ
มาคุยขอดูชิ้นงาน
เราเข้าถึงเรื่องของการพ่นโครเมียมนั่นเองนะครับการพ่นโครเมียมของทางพรหมนิมิตอย่างที่บอกนะครับว่าเราก็ต้องมีน้ำยาสูตรพิเศษ2ตัวที่เราเคยสัมภาษณ์กันไป
ครับผม โอด
mix รวมกัน
ครับผม
พ่นออกมาเป็นโครเมียมทันทีภายในเวลา3นาที
3 นาทีแต่ยังไงก็ต้องมันก็มีการเตรียมพื้นที่ต้องเตรียมพื้นที่ดีมากๆ
ยัง อันนี้ผมขอขี้โม้ก่อนนะฮะ